สิ่งที่เราได้จากการปฏิบัติธรรมทำไมคนถึงเข้าสู่เส้นทางธรรมเพราะเข้ามาแล้วมันรู้สึกถึงความอิสระอิสระภาพที่มันเกิดขึ้นอิสระจากทุกข์เราไม่ต้องมานั่งทุกข์เยอะแยะเลย
ม สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการมหัศจรรย์พันมู at ที วี ไฟว์ กันในตอนที่ สาม ที่เราอยู่กับท่านแม่ชีจุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาว่ากันถึงเรื่องการมีคู่ค่ะ สามีภรรยาคู่ที่แต่งงานแล้วนะคะ ทำยังไงให้อยู่กันรอดตลอดรอดฝั่งแบบที่ผู้หลักผู้ใหญ่ชอบอวยพรในงานแต่งนะคะ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แต่ว่าไปไปมามาเนี่ยชีวิตที่ผ่านมาจากหน้าดูหน้าจอทีวีล่าสุดเลยนะคะ ก็มีคู่รักนะคะ รักๆเลิกๆอ่ะดารารักๆเลิกๆไม่จำเป็นต้องเป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำนะคะ บางคนอยู่ใช้ชีวิตกันมานานแล้ว หมายถึงว่าเป็นแฟนอ่ะ พอมาเป็นสามีภรรยายังไม่ทันข้ามปีเลยค่ะเลิกกันแล้ว เราเห็นดาราหลายๆคู่แล้วเราก็สลดใจนะในฐานะที่เราเองก็กำลังมีครอบครัวดำเนินชีวิตครอบครัวอยู่เช่นเดียวกันฉะนั้นในคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามแบบคอมมอนที่ใครหลายๆคนอยากทราบเลยทีเดียวว่า มีธรรมะคู่ไหน ธรรมะแบบไหน หรือข้อไหนที่ควรปฏิบัติในครอบครัวเพื่ออยู่กันรอดมีไหมคะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาของโลกมากเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปดูเรื่องกฎพระไตรลักษณ์อะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อืม
เรื่องของชีวิตก็เหมือนกันแต่เผอิญสมัยก่อนเนี่ยเรามีชีวิตที่แบบเป็นชีวิตคู่ที่เราอยู่ด้วยกันแล้วพอการดับก็คือหมายถึงคนหนึ่งตายจากอีกคนหนึ่งไปใช่ไหมคะแล้วขณะอีกคนหนึ่งก็มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พอมาถึงในโลกปัจจุบันเนี่ย
อืม ค่ะ
ด้วยความที่ว่าคนเราอาจจะแม่จุ๋มอาจจะมองว่า เข้าถึงธรรมะน้อยลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
ธรรมะก็คือความเป็นธรรมชาติธรรมดาอย่างที่เราได้พูดไปเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยว่าจริงๆธรรมะมันคือธรรมดาธรรมชาติคราวนี้พอเราเข้าใจเราพยายามทำอะไรที่มันผิดธรรมชาติมากๆเนี่ยมันก็เลยไปไม่รอด
อือฮึ ค่ะ
นะคะอย่างเช่นกรณีที่ปอบอกว่าตอนที่เป็นแฟนกัน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ความเป็นแฟนปอต้องนึกภาพว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเป็นแฟนกันเนี่ยมันจะอยู่ใน
อืม
mood and tone ที่ว่าฉันพร้อมฉันจะไปหาเธอ
อืม
ฉันคิดถึงเธอฉันจะไปหาเธอใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่คราวนี้พอย้อนกลับมาเป็นการเป็นสามีภรรยา mood and tone มันเปลี่ยนเพราะมันเห็นกันตลอดเลยอะ
อืม ใช
ใช่ไหมมันไม่มี
่
mood and tone ที่ว่าเออฉันพร้อมฉันถึงจะคุยกับเธอไม่ใช่
บางทีบางท่านนะเห็นสภาพจริงกันตอนเป็นสามีภรรยาแคะขี้มูกไม่สวยหน้าสดเป็นอย่างนี้อะไรแบบนี้ต่าง
ใช่ อ่า ใช่ อ่าเพราะงั้นมันมีความคาดหวังไง
ๆ ค่ะ
เขาพูดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความคาดหวัง ความผิดหวังมันรออยู่แล้วอะ
อื
สิ่งที่เราจะต้องทำได้เราต้องยอมรับความเป็นจริง
อืม
เราต้องยอมรับว่าแฟนของเราหรือตอนนี้เทิร์นมาเป็นสามีของเรา เขามีข้อดีหนึ่ง สอง สาม
อืม
ซึ่งเรามองเห็นในตอนนั้น
อืม ค่ะ
แต่มาถึงตอนนี้เราเริ่มมาเห็นข้อเสียของเขาแล้ว
อืม
แล้วใคร perfect คะในชีวิตเนี่ยมันไม่มี nobody perfect เพราะงั้นเรายอมรับในความไม่
Nobody perfect ใช่
perfect ของเขาได้ไหม
ค่ะ
ความไม่ perfect ของเขา interrupt เราแค่ไหน
อืม
ถ้ามันทำให้เรารู้สึกมันรบกวนใจเรามาก รบกวนชีวิตความเป็นอยู่ของเรามาก อย่างเช่นยกตัวอย่าง สามีนอนกรน
อืม
โอ้เราฉันต้องทำงานทุกวันทำงานหนัก ฉันเป็น ซี อี โอ ฉันต้องตัดสินใจแล้วฉันนอนไม่หลับ
เนี่ยค่ะได้ยินได้ยินปัญหาในโลกโซเชียลมากเลยไปตั้งกระทู้ในพันทิปนะคะ
ฉันจะทำยังไง อ่า
ทำยังไงดีสามีนอนกรนก็มีคนมาตอบว่าต้องใช้โปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้บางคนพอเห็นอ่าใส่ที่ครอบเลย
อ่า
แล้วก็บางคนก็แยกห้องนอนไปเลย
อ่าถ้าเกิดว่าไม่ไปรักษา
อืม
ก็ต้องแก้วิธีที่แก้ได้ก็คือการแยกห้องนอน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าสลับกันนอนคนละเวลาเราก็ไม่รู้อันนี้
อืม
แต่ถ้ารักษาได้มีกำลังนะคะ ก็ไปรักษาเถอะ เพื่อคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณไม่รู้ตัวมันไป
อืม
interrupt คนหนึ่ง
อืม
อันนี้เป็นการเบียดเบียนนะ
ค่ะ
ผิดศีลข้อที่หนึ่งแล้วเห็นไหมมันก็ย้อนกลับเข้ามาเรื่องของศีลเรื่องของอริยสัจสี่เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะคุณมีปัญหาคุณรู้สาเหตุคุณต้องไปหาหมอสิ คุณอาจจะเป็นอาจจะโพรงจมูกคุณ
ค่ะ อื
ผิดปกติหรือเปล่าอะไรของคุณนะ
ม ฉะนั้นแม่จุ๋มกำลังหมายความว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น ถ้ามันแก้ได้ การแพทย์แก้ได้หรืออะไรแก้ได้ ก็ไปแก้ซะ
ใช่
อย่าให้มันเป็นการกลนด่าทุกวัน
ใช่
หรือเป็นการรังเกียจกันไปในบั้นปลาย
ใช่ เพราะเป้าหมายของเราคืออะไรการมีร่วมกันถูกต้อง
ร่วมกัน ร่วมกัน
มันไม่ใช่แค่สุขคนเดียว ไม่ใช่ปอสุข
ใช่ ต้อง
คุณแท็กสุข ไม่ใช่แต่ปอกับคุณแท็กต้อง together ต้องสุขด้วยกัน
ใช่ ต้อง together อ่า
เมื่ออะไรก็ตามที่สมมติว่าคุณแท็กตรงเนี้ยมันเป็นที่ปอรับไม่ได้
ค่ะ
ปอต้องกล้าที่จะพูดกับเขาเปิดเผยคุยกัน
ค่ะ อืม
แล้วหาทางแก้ไขไปสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์เห็นไหม
อืม ใช่
มรรคมีองค์แปดเนี่ย
ค่ะ
อริยสัจโมเดลจับได้ทุกเรื่องเลยลูก
อืม
เพราะงั้นถามว่าธรรมะสำหรับคู่รัก ตัวอริยสัจสี่เนี่ยไปทำความเข้าใจชัดๆ แล้ว define มันออกมาให้เห็นชัดเลยว่า
อืม
definition ที่คุณเจอปัญหาของคุณคืออะไร
ค่ะ
สาเหตุคุณแก้ได้ไหมแต่ถ้าคุณแก้ไม่ได้คุณยอมรับมันไหมแล้วคุณจะยอมรับลักษณะไหน
อืม อืม อืม
พอสุดท้ายแล้วเราไปสังเกตเถอะคู่รักเมื่อเป็นสามีภรรยานานๆเขาแยกห้องนอน
อืม
เพราะจริงๆก่อนที่เราจะแต่งงานกันเราก็นอนคนเดียวถูกปะ
ใช่
เออมันสบายกว่ากันตั้งเยอะ
อยากมีความเป็นส่วนตัว
ใช่เราจะนอนตอนไหนก็ได้
ใช่
ใช่ไหมแล้ว
แต่ไม่ใช่ไม่รัก แต่ว่าแค่อยากจะ
เรามีชีวิตอยู่ร่วมกันได้ไง
บางทีมันไม่ได้อยากนอนเวลาเขานอนนะ บางทีพอไปเห็นใน
อืม
ในโลกโซเชียลว่า คือแบบไม่ได้อยากกินเวลาที่เธออยากกินน่ะ แต่ก็ต้องรอมากิน บางครอบครัวเป็นปัญหามากเลยนะคะ โดยเฉพาะครอบครัว พอมีเพื่อนเป็นคนจีนน่ะ
ค่ะ
หกโมงเย็นอะไรเงี้ย ต้องลงมากินทุกคนแล้วต้องกลับเข้าบ้าน
อ่า
แต่บางทีภาระงานมันไม่ได้
อืม
ตรงนี้เนี่ย แม่ แม่ แม่จุ๋มเนี่ยอยากให้คนมองกันยังไง
แม่จุ๋มอย่างนี้แม่จุ๋มอธิบายง่ายๆ คนสองคน คนหนึ่งอยู่แบบนี้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะเป็นวงกลมแบบนี้ อีกคนหนึ่งก็วงกลมแบบนี้ วงกลมนี้คือสิ่งที่คุณมีมาตลอดชีวิตของคุณก่อนที่คุณจะแต่งงานถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันคุณมีความเป็นตัวของคุณเอง
ค่ะ
คุณมี privacy ของคุณ คุณมีหน้าที่การงานของคุณ คุณมีสังคมของคุณแต่
อือฮึ
once วันหนึ่ง คุณเข้ามาแต่งงานกัน
ค่ะ
ปุ๊บอย่างนี้เลยค่ะ ปึ้ง
อืม
เห็นไหมคะ เกิดอะไรขึ้น เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
อืม
สิ่งที่ควรจะทำคืออย่างนี้ค่ะ ถอยออกมานิดนึง แล้วให้มันเกิดพื้นที่ที่มัน
อืม
overlap
อืม
นะคะ พื้นที่ตรงเนี้ยอ่ะพี่ปอทำพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะ
อา
ที่มัน overlap เนี่ยคือพื้นที่ที่เราจะต้องอยู่ด้วยกัน
ตรงกลาง
ขณะเดียวกันคุณต้องยอมรับว่าเขาก็ยังมีพื้นที่ส่วนตัว
ซึ่งจริงๆ
เราก็มีพื้นที่ส่วนตัว
ซึ่งจริง ๆ overlap นิดเดียวเอง
ไม่ได้มาก
อา แปลว่าพื้นที่ตรงกลางที่จะต้องใช้ความเข้าใจร่วมกัน ซึ่งไม่ ไม่ได้เยอะเลย
มันต้องถอยไง มันอาจจะต้องพี่ปอไม่เคยชอบกินผักเลยแต่สามีชอบกินผักมาก
อา
พี่ปอต้องเริ่มหัดกินผักอ่ะ
อืม
ต้องยอมเสียสละ
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยมันพื้นที่ overlap คือพื้นที่อย่างนั้น
อืม
คือการที่เราต้องถอยความไม่ชอบของเรา เราต้องขจัดไปขณะถ้าเขาชอบ เราต้องรู้จักที่จะชอบเหมือนที่เขาชอบบ้างเราอาจจะไม่ต้องชอบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเขา
อืม
อาจจะสักสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรที่เขาไม่ชอบ
อืม
เราก็ต้องหัดหลีกเลี่ยง เพราะเขารู้ว่าเราไม่ชอบแบบให้ไปช้อปปิ้งเยอะๆ
อืม
แทนที่เราปกติอู้ฉันแบบเลิกงานช้อปปิ้งทุกวันเลย
อืม
อย่างน้อยไม่ซื้อฉันก็เดินดู
อืม
window shopping ก็ดี
อืม
แต่เราก็ต้องรู้แล้วว่าเขาไม่ชอบเราก็เดือนหนึ่งอาจจะสักสามวันสี่วัน
อืม
แล้วก็รู้ว่าเขาไม่ชอบไปช้อปปิ้งก็อย่าไปบังคับให้เขาไป
อืม
ก็ให้เขาอยู่บ้านมีความสุขอ่านหนังสือของเขาไปเล่นคอมพิวเตอร์ไป
อืม
เราก็ไปของเราคนเดียวก็ได้
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเงาอะ
ตัวติดกัน
ใช่
เป็นปาท่องโก๋เลย
นี่ไงเห็นไหมถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์อะ
อืม
ว่ามันมีความเป็นอิสระ เพราะสุดท้ายแล้วปฏิบัติธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าคือ freedom นะคะ อิสระอะไรรู้ไหมอิสระจากทุกข์
อืม อ
สิ่งที่เราได้จากการปฏิบัติธรรมทำไมคนถึงเข้าสู่เส้นทางธรรมเพราะเข้ามาแล้วมันรู้สึกถึงความอิสระอิสระภาพที่มันเกิดขึ้น
ืม
อิสระจากทุกข์เราไม่ต้องมานั่งทุกข์เยอะแยะเลย
อืม
ทุกวันนี้ใครมาพูดอะไรเอาง่ายๆในโซเชียล
ค่ะ
เราจะเห็นมันมี fake news เยอะมากแม่จุ๋มฝากอันนี้ฝากของแถม
อืมโอ้ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไรเป็นจริงเป็นอะไรเลย แล้วสุดท้าย
ใช่
อ้าว เรามาพบว่าอันนี้เป็นปลอม
แม่จุ๋มขอแถมฟิลเตอร์ของ fake news ให้วันนี้
ค่ะ
ถ้าก่อนก่อนพอที่เราอ่านโซเชียลปุ๊บเราเห็นเลยว่า สิ่งแรกที่เราต้องทำเราอย่าเพิ่ง judge เราอย่าเพิ่งเชื่อ
อืม อืม
อย่าเพิ่งเชื่อว่าใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ
ให้นึกถึงหลักของพระเจ้าที่เรียกว่าหลักกาลามสูตร
อื
หลักกาลามสูตรเนี่ยคือพระเจ้าเนี่ยชาวเมืองกาละนะเป็นอ่าเป็นไม่ใช่กาละกะกาลามสูตรนะคะกาลามสูตรเขาเนี่ยมีคนไปเข้าไปในเมืองของเขา
ม ค่ะ
แล้วก็ศาสนาต่างๆ ก็จะไปพูดว่าศาสนาเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็โจมตีศาสนาอื่น
อื
แล้วชาวเมืองเนี่ยเขาเป็นคนที่มีปัญญามากนะ
ม ค่ะ
พอพระเจ้าเสด็จไปเขาก็ไปเล่าพระเจ้าฟังว่าเขาจะทำยังไงดีทุกคนมาศาสดาไหนมาก็
อืม อืม ก็ว่าดีหมด
ว่าดีหมดแล้วแถมโจมตีคนอื่นว่าไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
พระเจ้าบอกว่าอ้าวงั้นให้หลักไปสิบข้ออันนี้อันนี้จะไม่พูดรายละเอียดนะคะเข้าไปดูใน
อืม
Google ได้นะพิมพ์คำว่ากาลามสูตรนะคะมันจะปรากฏแต่มีข้อหนึ่งพระเจ้าบอกว่าห้าม
ได้ ค่ะ
ทั้งสิบข้อในความหมายเดียวกันคืออย่าเพิ่งเชื่อ
อืม
อย่าปักใจเชื่ออะไรง่ายๆ
ค่ะ
นะคะแม้แต่พระเจ้าเองคำสอนของเจ้าก็อย่าเพิ่งเชื่อ
อืม อืม
เพราะคำสอนพระเจ้าต้องพิสูจน์ ต้องสตพต้องพิสูจน์เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวของเราเองนะคะเพราะงั้นฟิลเตอร์ที่หนึ่งค่ะอ่านปุ๊บอย่าเพิ่งปักใจเชื่ออย่าเพิ่งตื้อตื้อตื้อส่งต่อ
อืม อืม ค่ะ อืม นี่คนโดนหลอกเยอะแม่จุ๋ม คอลเซ็นเตอร์ไง
ใช่
มิจฉาชีพไง เพราะว่าเชื่อเลย
ใช่อย่าเพิ่งเชื่อ อ่าเนี่ยอันแรก
นี่ย้อนมาถ้าจะไม่โดนหลอกจากมิจฉาชีพนะคะ ซึ่งมิจฉาชีพมีมานานอยู่แล้วล่ะ โบราณโบราณหนึ่งคือ
อย่าเพิ่งเชื่อ
อย่าเพิ่งเชื่อ
หายใจเข้าออกซะก่อนอานาปานสติก่อน
โอเค ค่ะ
นะคะอันที่สองค่ะ
ค่ะ
คิดค่ะโยนิโสมนสิการ
อื ม
คิดอย่างแยบยล
ค่ะ
คิดให้รู้ว่าอันนี้เขาส่งมาจุดประสงค์คืออะไร
อืม
แล้วมันได้ประโยชน์อะไรจากเราไหมคนอื่นได้ประโยชน์หรือเปล่า
อืม
เนี่ยถ้าเรามีฟิลเตอร์สองตัวเนี่ยนะ fake news ทำอะไรเราไม่ได้เลยแล้วสังคมในโซเชียลมันจะดีขึ้นเยอะเลยเพราะมันจะไม่มีการส่งต่ออะไรที่มันเป็นพิษ
ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหม
แล้วส่งกันเร็วมากเลยนะคะ
ใช่
คือสมมุติว่าเราดูเห็นใน Facebook เราสักพักหนึ่งไลน์ครอบครัวส่งมาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยยิ่งต้องมีความกรองความเชื่อเข้าสู่ครอบครัว
อืม ค่ะ
มากกว่าเด็กๆนะ
อืม
จริงไหมคะแม่หนู
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
เพราะงั้นตรงนี้เราก็ต้องไปสอนลูกเราด้วยนะเวลาเล่นโซ่เชียลอย่าเพิ่งเชื่อนะลูกนะคะเพราะงั้นจริงๆแล้วเราเราสามารถที่จะกรองได้ค่ะเพราะงั้นมันเพราะเหมือนเราจะกินน้ำอ่ะเราไม่มั่นใจเราก็ต้องซื้อเครื่องกรองน้ำมาใช่ไหม
ใช ค่ะ อืม ใช่ใช่ใช่
ขนาด การประปาบอกว่าเนี่ยกินได้เราก็ยังกรองที่บ้านเงี้ยเพราะว่าเหมือนกันค่ะ
กรองค่ะ อืม
ชีวิตเราเนี่ยบางทีเพราะเราอยู่กับโซเชียลไง เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกลูกนะแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้โซเชียลมันมีวิธีหลอกล่อเราเยอะแยะ
อืม ใช่
น่าสนใจนะเออ
ฉะนั้นใช้โซเชียลให้ดีให้เป็นประโยชน์นะคะ เหมือนรายการมหัศจรรย์พันมูใน อี พี นี้นะคะ ขอบพระคุณแม่จุ๋มมากๆที่ให้ความรู้อีกหนึ่ง อี พี แล้วนะคะ พอพูดถึงเรื่องโซเชียลเนี่ย บางคนเนี่ยนะคะ เลือกคู่ครองจากจากแบบอยากโชว์โซเชียล
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยใน อี พี นี้นะคะ หนึ่งอย่าเพิ่งเชื่อนะ ใครลงโปรไฟล์ดี ไม่มีแฟนนะ โสดนะ มีเงินเดือนเท่านี้ เขาอาจจะมีจุดประสงค์อย่างอื่น มาทำให้ชีวิตคุณพังก็ได้นะคะ ฉะนั้นใช้หลักการที่แม่จุ๋มสอนเราในวันนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตจริงนะคะ แล้วก็จะเป็นหลักที่ใช้กับได้ทุกๆเรื่อง
ค่ะ
ไม่เฉพาะในเรื่องของการอยู่เป็นคู่ครองเป็นสามีภรรยา คือความสัมพันธ์ในที่ทำงานกับลูกน้องกับเจ้านายกับเพื่อนฝูง ก็ใช้เนี่ยค่ะวงกลมที่แม่จุ๋มบอกเนี่ยไปปรับใช้ได้เลยนะคะ โดยโดยสำคัญคือกับลูกของเรากับหลานของเราคนในครอบครัว ถ้าสถาบันครอบครัวดีแล้ว ปัญหาต่างๆที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เนาะ ก็จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะ แล้วในอนาคตเราก็จะได้ผลิตคนดีๆมีคุณภาพขึ้นมาอีกเซิร์ฟสังคมนะ ช่วยสังคมไทยนี่ก็เป็นหนึ่งในการช่วยเหลือแล้วนะคะ ที่ที่ทำได้เลยในครอบครัว ขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามนะ เราเริ่มมีแฟนคลับนะ เริ่ม มาดูกันใน TikTok ในอะไรเยอะแยะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ รายการมหัศจรรย์พันมูนะคะ ในช่องทางต่างๆของ ที วี ไฟว์ ของเราเนี่ยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะอยู่กับท่านแม่ชีจุ่มนะคะ สนุกมากๆเลยนะ อยากจะให้คุยกันยาวๆไปเลยนะ เดี๋ยวเรามีโอกาสช่วงใกล้ๆปีใหม่นะให้แม่จุ่มมาให้ธรรมะในช่วง ไปปี หกสิบเจ็ด ใหม่นี้ด้วยใกล้แล้วเนาะ
ยินดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ